สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้า มาพบมาพ้อกับผู้สาวขาเลาะอีกแล้วนะคะ ทุกคน เลาะอยู่บนถนนหมายเลข 304 เห็นอะไรไหมคะ โอ้โห ปั๊มน้ำมันอยู่ที่กลางป่ากลางเขานะคะเนี่ย ถ้าไม่ว่าที่นี่คือเมืองไทยนี่ คิดว่าเป็นปั๊มน้ำมันอยู่ที่ต่างประเทศนะทุกคน ดูบรรยากาศค่ะ ดูบรรยากาศแถวๆ ปั๊มน้ำมันนะคะ ข้างหลังคือป่าและภูเขา แต่บริเวณนะคะ แต่บริเวณปั๊มน้ำมันน่ะ เป็นแบบเหมือน เพิ่นเรียกว่าอะไร บ้าน เพิ่นเรียกว่าบ้านอะไร บ้านที่อยู่เหมือนอยู่เมืองนอกอะเนาะ พี่ๆ FC ทุกท่าน เหมือนประเทศอะไรนะ ตีก็จำไม่ได้นะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ หลังจากเราชมบรรยากาศอยู่ที่อุโมงค์ทับลานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินทางกลับมุ่งหน้าสู่ชัยภูมิ แต่ขากลับไม่ได้กลับทางเก่าทางเดิมนะคะ กลับทางใหม่ค่ะ แต่ไปแยกตรงอยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวนะคะ จะแยกไปทางเขาใหญ่ พาพี่ๆ FC ทุกท่านไปชมบรรยากาศเส้นทางเขาใหญ่ด้วยนะคะ แต่ก่อนจะไปถึงที่นั่นเราก็ชมบรรยากาศขากลับบนถนนหมายเลข 304 กันต่อเนาะ บรรยากาศขากลับจะมีบรรยากาศแบบไหน ขาไปปราจีนบุรีจะมีบรรยากาศแตกต่างกันอย่างไรเนาะ พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ แต่ว่าตีได้เห็นปั๊มน้ำมันนะคะ ก่อนที่จะมาถึงอุโมงค์ทับลานก็ได้ขับผ่านปั๊มน้ำมันเนาะ ปั๊มน้ำมันอยู่ที่กลางป่ากลางเขา แบบปั๊มน้ำมันที่มีบรรยากาศเหมือนอยู่เมืองนอกเลยนะคะ ก็คือแบบล้อมรอบด้วยป่าและเขา ภูเขาทั้งนั้นเลยนะคะ ธรรมชาตินี่สวยมาก แต่ว่านะคะ แต่ว่าจะมีปั๊มน้ำมันแค่ปั๊มน้ำมันเดียวอะค่ะทุกคนเนาะ มีแค่ปั๊มน้ำมันเดียวจริงๆ เลยนะคะ ในล้อมรอบป่าและภูเขานี้นะคะทุกคน เดี๋ยวตีจะพาไปดูไปชมนะคะว่าจะขนาดไหน รถ เท่าที่ตีได้มองเห็นนะ ตอนที่ขับรถผ่านเนาะ รถเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงจุดปั๊มน้ำมันหรือจุดที่เขาเรียกว่าเป็นโรงแรมหรือเปล่า ถ้าไม่โรงแรมก็น่าจะเป็นร้านอาหารนะ เพราะไม่เหมือนแบบบรรยากาศไม่เหมือนอยู่ที่ไทยเลยนะคะ เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยค่ะทุกคนเนาะ นั่นแหละค่ะ มันเป็นบ้านแบบเรียกว่าทรงแบบไหนอะ ตีก็ไม่รู้ว่าจะพูดว่า บรรยากาศเหมือนหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่เขาใหญ่นะคะ ที่ตีไปเห็นตอนนั้น ตีก็ได้รีวิวให้พี่ๆ FC ทุกท่านได้ดูได้ชมกันแล้วเนาะ ถ้าพูดถึงถนนหมายเลข 304 นี่ แต่ละจุดจะมีความแตกต่างกันนะคะ มีความแตกต่าง มีวิวที่สวยสดงดงาม แล้วก็บางจุดก็อาจจะมีการแบบถนนมีการปรับปรุงใหม่นะคะ ปีใหม่นี้ใครจะกลับบ้านนะคะ ถ้ามาบนถนนหมายเลข 304 บางจุดอาจมีการ โดยเฉพาะช่วงลงเขานะคะ ช่วงลงเขาก็พากันขับรถระมัดระวังด้วย ถ้ามายามตอนกลางคืนเนาะ เดี๋ยวนี้ถนนนะคะ เพิ่นติดเสาไฟส่องสว่างให้เป็นแทบจะตลอดสายทาง ตามสั่ง ของอยู่ของกินเพียบค่ะทุกคนเนาะ นั่นแหละค่ะ ตอนนี้เราก็ชมบรรยากาศเส้นทางหมายเลข 304 กันต่อก็แล้วกันนะคะ มุ่งหน้าสู่วังน้ำเขียวนะคะ จะมีบรรยากาศแบบไหนไปชมกันเลยจ้า พอเราขับรถมาถึงจุดนี้ พี่ๆ FC ทุกท่านจะเห็นความแตกต่างไหม จุดนี้เพิ่นจะใช้แผงกั้นเสียงนะคะ ขาขึ้นนะคะทุกคน ไม่ใช่ขาลงนะคะ อันนั้นจะเป็นลงเขา ฝั่งโน้นจะเป็นลงเขา ฝั่งนี้จะเป็นขาขึ้นเขานะคะ เพราะว่าขับรถขึ้นเนินก็แล้วกันนะคะ เวลาขับขึ้นกับขับลงนี้จะมีความแตกต่างกันนะคะทุกคนเนาะ ขับลงนี้ค่อนข้างที่แบบต้องเซฟหน่อย อันนั้นก็คือศาลปู่ตั้งอยู่ข้างบนยอดเขานะคะ จุดนี้จะมีทั้ง เพิ่นเรียกว่าเมื่อไม่นานผ่านมาเนาะ ไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีการเกิดอุบัติเหตุนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นการเกิดอุบัติเหตุของรถทัวร์นะคะ ของรถทัวร์ก็คนไทยก็ได้รับ เขาเรียกว่าได้รับการสูญเสียนะคะ การสูญเสียถึงกับ 18 ศพนะคะทุกคน 18 คนเนาะ ก็ขอแสดงความเสียใจนะคะ จุดนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เพิ่งทำเสร็จเนาะ พี่ๆ FC ทุกท่านนั่นแหละค่ะ ตีเองก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ได้รับผลกระทบก็แล้วกันนะคะ ก็ผู้ที่ได้เกิดการสูญเสียขึ้น เป็นใครๆ ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะเนาะ นั่นแหละค่ะทุกคน แต่พอเรื่องราวมันเกิดขึ้นแล้ว เราก็ต้องพร้อมที่จะให้กำลังใจแล้วก็ผ่านมันไปให้ได้นะคะ จุดนี้จะมีอยู่สองจุดนะคะ ไว้สำหรับ เพิ่นเรียกว่าไว้สำหรับรถเบรกแตกก็แล้วกันนะคะทุกคน รถเบรกแตกนะคะ จากจุดนี้ นะคะ ที่เห็นเป็นเส้นขึ้น เส้นทางขึ้นไปแบบตรงนั้น เพิ่นจะเทหินคลุกเนาะ มีหินมีทรายผสมกันอยู่นะคะ เพื่อกันไม่ให้รถ เพิ่นเรียกว่ากันให้รถ เวลารถเบรกแตกลงมา เพิ่นก็จะได้วิ่งขึ้นไปข้างบนอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะ อันนี้ตีเคยสงสัยนะว่าทางเส้นนี้ไปที่ไหนเนาะ นั่นแหละค่ะ ตีจะพาพี่ๆ เองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มีข้อผิดพลาดประการ